ไม่ให้เสียเวลา เริ่มเลย เริ่มเลย <coughs> แต่วันนี้เพิ่มเสียงเป็นสี่นะ อาจจะดังหน่อย มันมาแล้วนะ มันมาแล้วนะ ส่งยกด้วยอ่ะ ตายแน่เลย เก็บเก็บเงินไว้ก่อน เออ ข้างล่างน่าจะได้อยู่มั้ง มึงมันมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ย เริ่ม เริ่มแล้ว ไม่ไม่ไม่ แย่แล้ว ตัวนั้นมันมาปะเนี่ย อย่างเยอะ ตายแน่ เอากั้นไว้ก่อนได้ไหม เฮ้ยมันมา เฮ้ย ต้องป้องกันเลนล่าง เฮ้ย เอาไงดีอ่ะ เลนล่างจะแตกแล้วอ่ะ อย่าถอนผิดอันก็พอ โอเค ศึกสุดท้ายแล้ว มันเล่นเลนล่างอีกแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องรอ ต้องรอ รอ โห สาม สามยก ความทรมาน รักไม่ดี สองตัวติดแบบนี้ กินก่อนเลย กีกะ เฮ้ย ตัวนั้นมา เออเนอะ แต่อันนี้มันเยอะมากเลยอะ ทำไงไหวเนี่ย ยังไม่มานะ อย่ามานะ เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย เริ่มศึกเลยเหรอ ให้กินกินแล้วเริ่มศึกเลยเหรอ เงินเงินไม่พร้อม ใจเย็นๆได้ไหม เงินไม่พร้อมเนี่ย เชี่ยมันมาเลนไหนวะ เลนนี้เหี้ยเลย แย่ละ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยตอนนั้นมันเล่นเล่นหมดแล้ว อู้ อะไรอะ เงียบนึกว่ายกสองเริ่มแล้ว ชิบหายแล้วสองเลนนี้ เฮ้ย โคตรแย่เลยเลนล่าง นอนตายจบละ กับระเบิดฉัน ตาย ยังอีกอันนึงยังไม่ได้ถอนเลยอ่ะ เลนสองอ่ะ ไม่ไหว เสริมไว้ก่อน อย่างน้อยไอ้นี่มันก็มีประโยชน์ตอนนี้แล้ววะ เฮ้ยเลนบนเลนบน เฮ้ยเลนบนจะแตกแล้ว โอ้ยแป๊บนึงเก็บไม่ทันกลางเลนกลางไปแล้ว ใส่อันนี้ไว้ช่วยได้นะ เฮ้ยเลนนี้ก็เหมือนกันอ่ะ โอเคตรงนี้โอเค โอ้อย่างน้อยกับระเบิดฉันก็ได้ผล อืม อ่ะไม่พัง อืม ไม่มั่นใจก็ต้องมั่นใจแล้ว ตอนนี้ ตู้มันล็อกตัวให้อ่ะ โคตรแย่เลย ล็อกอะไรมาไม่ล็อกโอ้ย เครียดเลยอะ เฮ้ย คิดว่าได้นะ ใส่ช่องอื่น มันเยอะยังวะ ตัวไหนบ้างอ่ะ ใส่ใส่ไปกัน โอ้ยกแรกเลยโอ้ เฮียสภาพกูยังไม่พร้อมสักอย่างเลย นี่แหละวิธีที่จะหยุดมันได้เฮ้ยมาเรียกมันเฮ้ยมันมาอีกแล้วเฮ้ย ไอ้ พวกเหี้ย มันเรียกมาไม่หยุดเลยอะ ชิบหายละชิบหายละไม่รู้แต่มันจะมาแล้วว่ะ มันจะจบยกแล้วว่ะ มันมาอีกอะ เริ่มสู่สุดท้ายด้วยเงิน สิบบาท อุ้ยเจ็ดสิบห้ามาพอดี เจ็ดสิบห้ากูมาแล้ว เอ้ยเฮียนี่ตายไป ไอสัตว์ตายสิ อ๋อเต้นอยู่คนเดียว แย่กระเทียมไร้ประโยชน์เอามาทำไม อุ้ยสามยก ตายแน่กู แล้วล็อกทั้งดอกไม้ทั้งเห็ดอันนี้อุ้ย ไม่ไหวเลยตอนนี้ แย่มากโอเคมันมาเลนสองซะแล้ว ไหวอยู่ไหวอยู่เฮ้ยแต่เป็นไอ้ที่นั้นมานี่ตายห่าเลยนะเนี่ย ขอร้องเธอได้โปรด ยังเหรอ เฮ้ยมันมาละโอเคโอเคโอเคไหวอยู่ไหวอยู่ ไม่อยากวางอ่ะแต่ก็ถ้าวางช้าถ้าวางช้ามันจะไอ้นี่หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันเริ่มแล้วอ่ะ โอเคโอเคกันอะกันอะ ไปเลยกันเลย แปลว่ามันเป่าไม่ถึงแน่เลยอะถ้าจะกั้นแบบเนี้ย ตัวตัวข้างหลังมันจะเป่าไม่ถึงดังนั้นต้องใช้แผน B เนี่ยข้างหลังมันจะเป่าไม่ถึงเห็นปะ เลนบนมันเอาไม่หยุดเลยวันเลนบนอะ เฮ้ยป้อมปราการจะแตกแล้ว ไอ้เหี้ยนี่มาตอนนี้ ไอ้แม่เอ้ย ป้อมแตกแล้ว เออ กดวางผิดอีกแล้ว โอ้ย ไม่อยากให้มันถึงวันนี้เลย อดทนไว้ โอ้ยมันแตกหมดแล้ว ลอยเหรอลอยเหรอ โอ้เลนสองเหี้ยเลยหยุด จงหยุด อุ้ยเลนหนึ่งอุ้ยแม่งโดนทุกเลนเลยนี่หว่าโอ้ยเลนสองมันมันมาแล้วไอ้เหี้ยนี่มาแล้วเฮ็ด เฮ็ดแม่เอ้ย มันเลนสองยับยับได้ว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่มีตัวช่วยเป่าเลยอ่ะ โอ้ยมาอีกแล้ว เราอาจจะ ไม่รอดนะทุกคน ไม่มีอะไรช่วยเราได้แล้ววีรอทุกคนวีรอ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วทุกคน วีรอ เข้าบ้านกูไป อ่าอ่าอ่าให้ให้ให้เห็นนะว่ามันเป็นยังไง ผ่านยากจริง ตอนแรกว่าแบบเออจะไอ้นี่หน่อยไม่ได้นะ ก็เราโลภอยากได้เงินน่ะ แล้วอย่างเยอะไอ้สุสานเฮียเนี่ย สุสานที่ต้องถอนออกโคตรจะเยอะเลยอะ เพราะมันไม่มีตัวช่วยน้องอะน้องแบบยังเป็นเด็กอนุบาลใช่ไหมล่ะไอเนี้ยพอแบบได้อยู่ไอ้หมวกกลวยอะพอไอ้พวกนั้นมายัดยัดยัดมาหืมไม่ไหว โอเคกันกันไว้ก่อน โอ้ยตัวเหี้ยนั่นน่ะ เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคเรียนร่างแตกละ เออ เฮ้ย โคตรนาน มา เดี๋ยวย้ายเห็ดอ้วนๆมาข้างหน้า มันจะได้เป่าทั่วถึง ถึงไหมถึงไหม เออสะใจ เออดิ้นแรงมากบอกเลยสะใจมาก เออ ขออันเป่าเยอะได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่เป่านี้เฮ้ย เออกำลังจะพูดว่าอย่าสุดอย่าสิ้นสุดแค่นี้ ต้องมีอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อู้จบเลยอู้อดใช้เลยระเบิดกู